ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พูดถึงเรื่องศิลปะสากลกับศิลปะตะวันตก จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเยอะมาก รายละเอียด เนื้อหาดังนั้นคลิปนี้เนี่ยก็จะเอาแค่ 2 สมัยรวบลัดเอาให้แบบว่าเข้าใจง่ายเร็วกระชับ รู้เรื่อง หรือเปล่า ไป จริงๆศิลปะสากลกับศิลปะตะวันตกเนี่ยก็คือเป็นศิลปะที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก สามารถแบ่งเป็นยุคสมัยได้หลักๆเลยนะ 4 สมัย ก็คือสมัยที่ 1 สมัยก่อนประวัติศาสตร์ 2 สมัยประวัติศาสตร์ 3 สมัยกลาง 4 สมัยใหม่ แบ่งเป็น 4 สมัยหลักๆ ตามนี้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูที่สมัยก่อนประวัติศาสตร์กัน สมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยให้เรานึกถึงพวกแบบหนังที่ชนเผ่าอยู่ในถ้ำแล้วเวลาเข้าไปในถ้ำแล้วก็จะเห็นจิตรกรรมก็เป็นคนแบบว่าถือหอกวิ่งไล่
ตาใส่เสือตาใส่กวางอะไรพวกเนี้ยพวกนั้นอะคือจิตรกรรมสมัย
ก่อนประวัติศาสตร์เลย ซึ่งสมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยอยู่ตามผนังถ้ำแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพสัตว์ ภาพการล่าสัตว์พวกนี้เป็นหลักเลย ต่อมารูปเทพเจ้าของแต่ละชนเผ่า อันนั้นก็คือสมัยนั้นมันยังเป็นชนเผ่าชนเผ่าอยู่อะเนอะดังนั้นแต่ละชนเผ่าก็จะมีเทพเจ้าที่นับถือเนี่ยไม่เหมือนกัน เทพเจ้าก็จะมีเยอะแยะมากมายไปหมดแล้วแต่ว่าชนเผ่าไหนจะนับถือแบบไหนเขาก็จะมีรูปภาพ มีจิตรกรรม เกี่ยวกับเทพเจ้านั้น มีรูปปั้นเกี่ยวกับเทพเจ้านั้น ก็แล้วแต่แต่ละชนเผ่า อุปกรณ์ที่เขาหามาได้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นอุปกรณ์แบบว่าที่มีตามธรรมชาติ เขาสัตว์ กระดูกพวกนี้เขาก็จะเอามาแกะสลัก สีก็จะเป็นสีที่มาจากธรรมชาติ ภาพสะท้อนชีวิต ซึ่งแน่นอนเลยว่าศิลปะการถ่ายทอดจิตรกรรมทุกๆอย่าง ในสมัยนั้นจะเน้นเกี่ยวกับชีวิต ในชีวิตเราทำอะไรบ้างส่วนใหญ่อย่างที่เราเห็นก็คือจะเป็นการล่าสัตว์ อาหารทุกอย่างเพราะอาหารมันคือปัจจัยหลักในชีวิตเลยตอนนั้นยุคนั้น ถัดมาอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของจิตรกรรมประติมากรรม แล้วก็สถาปัตยกรรม เรื่องของจิตรกรรมเนี่ยตามที่อธิบายให้ฟังไปเมื่อกี้นี้แล้วตัวอย่างที่เอามาก็คือมาจาก ถ้ำลาสโคสที่ประเทศฝรั่งเศส อายุของภาพวาดนี้ในถ้ำนี้เนี่ยก็ราวๆ 20,000 ถึง 13,000 ปี
อยู่นานมากเหมือนกัน
ถัดมาเป็นประติมากรรมที่เอามาสื่อเป็นประติมากรรมที่ โด่งดังมาก เขานับถือเทพเจ้าวีนัสในเรื่องของความสวยงาม ความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็การเรื่องในเรื่องของการขอบุตร ดังนั้นรูปปั้นที่เขาปั้นออกมา เขาก็จะปั้นประติมากรรมออกมาในรูปแบบนี้ ประติมากรรมอันนี้ก็คือพบที่ออสเตรีย ในปีพ.ศ. 1908 ด้านสถาปัตยกรรมเราจะแบ่งออกเป็น 4 ชนิด 1. หินตั้ง การเอาหินยาวๆ ใหญ่ๆเลยก็แต่มาตั้งให้ดูเป็นสัญลักษณ์ หินตั้งเรียงกันเป็นแนวยาว อันนี้คือชนิดที่ 2 หินตั้งแต่ทีนี้เอามาตั้งให้มันเรียงต่อกันเป็นแนวยาว ถัดมาชนิดที่ 3 คือโต๊ะหิน ชนิดนี้เนี่ยดูแล้วมันคงไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรอก มันต้องเป็นมนุษย์ทำมีขา ตั้งแล้วก็มีหินใหญ่ๆอีกอันนึงอยู่ข้างบนนั่นเองอันนี้คือสถาปัตยกรรมแบบโต๊ะหินถัดมาคือหินตั้งล้อมกลมหรือว่าหินโต๊ะล้อมกลมภาพนี้ที่เราเห็นอยู่ทุกคนน่าจะพอรู้จักอันนี้เลยก็เป็นการเอาหินมาตั้งตั้งแล้วก็มีหินอีกอันนึงข้างบนเป็นโต๊ะนะก็เป็นสถาปัตยกรรมของสมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์ถัดมาเรามาดูที่สมัยประวัติศาสตร์กันสมัยนี้เนี่ยจะเป็นสมัยที่มนุษย์เริ่มสร้างงานศิลปะอย่างจริงจังลักษณะของผลงานเนี่ยก็จะเป็นผลงานที่เน้นความเป็นอยู่ของมนุษย์กับพระเจ้าซึ่งในสมัยนั้นอาจจะไม่ใช่พระเจ้าที่เป็นศาสนาคริสต์จะเป็นเทพเจ้าซะมากกว่าในสมัยประวัติศาสตร์เนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็น3ยุคยุคที่1ก็คือยุคอียิปต์2ยุคกรีก และ 3 ยุคโรมัน ยุคแรกยุคอียิปต์ยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่เกิดขึ้นก่อนคริสตกาล 2,000 ปี ในยุคอียิปต์เนี่ยนะคะส่วนมากเลยเนี่ยงานจิตรกรรมประติมากรรมสถาปัตยกรรมเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับความเชื่อทั้งหมดเลยโดยเฉพาะเรื่องพิธีกรรมเกี่ยวกับการฝังศพเพราะว่าในสมัยอียิปต์เนี่ยเขาเชื่อว่าเวลาตายแล้วเนี่ยเราจะมีอีกชีวิตหนึ่งที่เป็นชีวิตหลังความตายเราจะเห็นว่ามีเรื่องของการทำมัมมี่ก็คือเอาศพมนุษย์มาผ่านกระบวนการการรักษาสภาพศพเอาไว้ให้คงเดิมมากที่สุดพีระมิดที่เราเคยเห็นตามหนังอียิปต์เลยเนี่ยพีระมิดเนี้ยมันจะเป็นสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นมาเพื่อคนที่ตายไปแล้วคนที่มีชีวิตอยู่ไม่ได้เข้าไปอยู่ในนี้นะคะภายในพีระมิดเนี่ยจะแบ่งเป็นห้องๆหลายๆห้องเลยไว้สำหรับเก็บมัมมี่แล้วก็ทรัพย์สินของมัมมี่ถัดมาอันที่2สถาปัตยกรรมอันที่2มัสตาบามัสตาบาเนี่ยเป็นสิ่งปลูกสร้างที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้เอาไว้ปกคลุมทางเข้าลงไปใต้ดินข้างล่างที่เอาไว้เก็บศพเป็นห้องเก็บศพใต้ดินว่างั้นเถอะ เวลาเราเอามัสตาบาเนี่ยมาเรียงต่อกันเป็นชั้นๆๆๆขึ้นมาข้างบนมันก็จะเป็นโครงสร้างของพีระมิดประติมากรรมในยุคอียิปต์เนี่ยจะมีลักษณะที่เป็นหินทึบ ตันดูแข็งแรงมั่นคงจะมีการเอาแก้วเอาหินสีเอาสีมาทาพวกนี้เพื่อทำให้ประติมากรรมอันนั้นน่ะสวยงามขึ้นส่วนใหญ่ประติมากรรมที่ทำขึ้นมาก็จะเป็นรูปมนุษย์บ้างเป็นรูปสัตว์บ้างบางทีก็เป็นเทพเจ้าบ้างฟาโรห์ทุสโมซิสที่3ในรูปแรกนี้ก็จะเป็นหินก็แกะสลักเฉยๆในขณะที่ฟาโรห์ตุตันคามุนเนี่ยก็จะมีการตกแต่งให้สวยงามขึ้นประติมากรรมถัดมาสฟิงค์เนี่ยเป็นสัตว์ในตำนานหัวเป็นคนตัวเป็นสิงโตถัดมาก็เป็นรูปปั้นฟาโรห์ตรงนี้นะคะตรงประตูวิหารอบูซิมเบล อันต่อมาก็เป็นรูปสลักมีลงสีด้วยเนเฟอร์ติติกับฟาโรห์อเมโนฟิสที่4รูปปั้นฟาโรห์มิเคลินแล้วก็ ราชินี ถัดมาในเรื่องของจิตรกรรม จิตรกรรมในยุคอียิปต์เนี่ยสร้างขึ้นเพื่อที่จะตกแต่งมากกว่า ตกแต่งผนังที่อยู่ภายในพีระมิด ถ้าเราดูจากภาพตัวอย่างจิตรกรรมเนี่ยจะไม่แสดงถึงอายุเลย แต่ว่าจะเน้นไปในเรื่องของสถานะ อย่างเช่นเราดูที่ภาพแรกอย่างนี้ คนที่มีความสำคัญจะอาจจะเป็นฟาโรห์เป็นราชินี เป็นทหาร จะมีขนาดตัวที่ใหญ่ในภาพวาดในขณะที่ประชาชนชาวบ้านว่าไม่ได้สำคัญมากก็จะมีขนาดที่เล็กลงมา ภาพนี้ก็จะเหมือนแสดงถึงชีวิตประจำวัน ภาพนี้ก็แสดงถึงสถานะความเป็นอยู่เหมือนกันความอุดมสมบูรณ์
มีสัตว์น้ำสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้มีวัววัวหรือเปล่าน่าจะใช่ นอกจากภาพว่าจะแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิต แล้วก็สถานะของแต่ละคนแล้ว
ในเรื่องของกายภาพจิตรกรรมในสมัยอียิปต์เนี่ยยังไม่ได้ตรงกับกายภาพของมนุษย์จริงๆเท่าไหร่ อย่างเช่น ถ้าเวลาเราเห็นภาพอย่างนี้ ตัวดูเหมือนจะหันมาตรงๆ แต่ว่าหัวจะหันไปด้านข้าง
ไม่ตรงกับกายภาพปกติของมนุษย์
นะคะ อันนี้ก็คือเรื่องของอียิปต์ และถัดมาก็จะเป็นในยุคกรีกนั่นเอง ยุคกรีกเนี่ยก็เกิดขึ้นมาราวๆ 1,000 ปีก่อนคริสตกาลในสมัยยุคกรีกเนี่ยมนุษย์ก็จะมีความเชื่อในเรื่องของเทพเจ้า แล้วก็จะเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยเป็นมาตรวัดสรรพสิ่งทุกอย่างเลย การสร้างเทพเจ้าในยุคกรีกเนี่ยเทพเจ้าจะมีลักษณะเหมือนมนุษย์
เหมือนมนุษย์ทั่วไปเลย ไม่ได้แบบมีหัวเป็นอย่างอื่น
ต่างจากในยุคอียิปต์จะมีหัวเป็นสัตว์ในขณะที่ยุคกรีกเนี่ยคือจะเป็นหน้าตาเป็นมนุษย์ รูปทรงเป็นมนุษย์สถาปัตยกรรมจะมีความคล้ายคลึงกับอียิปต์ความคงทนความแข็งแรง อียิปต์ก็จะมีเป็นหินเรียงกันขึ้นไป มันทำให้มีความแข็งแรงมีความทนทาน ในขณะที่กรีกเขาใช้เสาวางเรียงกันรอบอาคาร ดังนั้นเราจะเห็นสถาปัตยกรรม ของกรีกรูปร่างแบบนี้ ใช้เสาพวกนี้เนี่ยรับน้ำหนัก หลังคามักจะหายไปหมดแล้ว แต่เสามันยังตั้งอยู่ เสาพวกนี้กับคานตรงนี้จะมีความคงทนแข็งแรงมาก ในยุคกรีกเนี่ยสถาปัตยกรรมของเขาจะมีความโปร่งมากกว่า เพราะว่าเขาใช้เสาอยู่รอบๆ ในขณะที่อียิปต์เนี่ยทุกอย่างมันทึบไปหมดเลย แต่สิ่งที่มันเป็นจุดเด่นสำคัญเลยของสถาปัตยกรรมกรีกนั่นก็คือเรื่องของเสา เสาพวกนี้มีอิทธิพลมากๆจนถึงปัจจุบันนี้เลย ในเสาแรกหน้าตาแบบนี้ เสาแบบดอริกมีความเป็นเหลี่ยม เยอะกว่า ในขณะที่แบบที่2แบบไอออนิกจะมีความโค้งตรงขอบตรงนี้ ซึ่งเสาทั้งสองแบบนี้ดอริกกับไอออนิกเนี่ยจะได้รับความนิยมมากกว่า ในรูปแบบโครินเทียนเนี่ยจะไปนิยมใช้ในยุคโรมันซะเยอะ ประติมากรรมในยุคกรีกเนี่ยจะนิยมการปั้น เวลาเขาจะปั้นรูปทรงพวกนี้ปั้นเทพเจ้า เขาก็จะปั้นโดยยึด รูปแบบของมนุษย์เนี่ยเป็นหลัก ดังนั้นเทพเจ้าที่เขาปั้นขึ้นมาเนี่ยอย่างอันนี้ก็เป็นเทพวีนัสเขาก็จะปั้นเทพเจ้าวีนัสออกมาให้เหมือนกับรูปร่างของมนุษย์จริงๆ ก็คือยังไม่มีเหตุผลยังหาหลักฐานได้ไม่แน่ชัดว่าเพราะเหตุใดรูปปั้นนี้ถึงไม่มีแขนถ้าใครมีก็ เม้นบอกใต้คลิปได้นะคะรูปปั้นนักกีฬาไมลอน
กล้ามเนื้ออกกล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อส่วนขากล้ามเนื้อน่องคือทุกอย่างเราเห็นกล้ามเนื้อเป็นมัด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 คือแบบมันชัดเจนมากที่เป็นแบบของจริง
น่าจะไม่ค่อยแสดงสีหน้าอาการอะไรเท่าไหร่ รูปของนักกีฬาไมลอนเนี่ยก็มีชื่อเสียงมากๆ แล้วก็มีอายุ 460 ถึง 450 ปีก่อนคริสตกาลก็คือเก่ามาก ถ้าเราดูในรูปของ รูปปั้นวีนัสจะเห็นได้ว่ามันแตกต่างจากสมัยก่อนประวัติศาสตร์ มันขึ้นอยู่กับความเชื่อของคนในยุคนั้น ต่อมาด้านจิตรกรรมเขามักจะไม่ค่อยเน้นให้ความสำคัญมากเท่าไหร่ เพราะว่าเขามองว่าด้านจิตรกรรมในยุคกรีกเนี่ยถ่ายทอดรูปแบบที่มีลักษณะแท้จริงไม่ค่อยเหมือนเลยนิยมไปในเรื่องของการปั้นมากกว่า ส่วนใหญ่จิตรกรรมก็จะมาอยู่ในรูปแบบของตกแต่งภาชนะ ก็จะมี 2 ประเภทใหญ่ ๆ เหมือนกันเวลาที่เขาจะวาดแล้วก็ตกแต่งจิตรกรรมแบบรูปตัวดำคำว่ารูปตัวดำในที่นี้ก็คือหมายถึงเป็นพื้นหลังสีน้ำตาลอมแดง ส่วนรูปร่างที่เน้นก็จะเป็นสีดำซึ่งอาจจะเอาสีขาวเข้ามาเป็นลวดลายที่สวยงามมากขึ้น ในขณะที่ประเภทที่ 2 ก็คือ จิตรกรรมแบบรูปตัวแดง พื้นหลังเป็นสีดำอมน้ำตาล ส่วนรูปร่างที่เขาต้องการที่จะให้เด่นออกมาเนี่ยก็จะเป็นสีแดง หรือว่าสีส้มแดง หรือว่าสีน้ำตาลไม้
และถัดมาในยุคสุดท้ายของคลิปนี้ก็จะเป็น
ยุคโรมันเกิดขึ้นมาราวๆ700 ปีก่อนคริสตกาล ส่วนใหญ่รับอิทธิพลมาจากกรีกทั้งหมดเลย มีความประณีตงดงาม แต่ในเรื่องของศิลปะโรมันเนี่ยเราจะเห็นได้ถึงความอลังการความใหญ่โตหรูหราสง่างาม ความมั่นคงแข็งแรง โรมันเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ
การออกรบการสู้รบสงครามการขยายอำนาจพวกนี้ใช่ไหมคะ
ด้านสถาปัตยกรรมเนี่ยโรมันเนี่ยถือว่าเป็นชาติแรกเลยที่คิดค้นสร้างคอนกรีตขึ้นมา พอเขาสร้างคอนกรีตได้เนี่ยเขาสามารถทำรูปแบบของเสาคานมีโครงสร้างแบบเป็นวงโค้งได้ ช่องหน้าต่างข้างบนตรงนี้ทั้งหมดเลย เป็นคานโค้ง นี่คือโคลอเซียม ประเทศอิตาลี ถัดมาหอเอนปิซ่า เราก็จะเห็นคานโค้งพวกนี้เหมือนกันทั้งหมดเลย ซึ่งหอเอนปิซ่าเนี่ยเริ่มตั้งแต่แรกเลยเขาไม่ได้ทำให้มันเอนสร้างไป 3 ชั้นแล้วดินมันทรุด
หอเอลิซ่าเนี่ยถ้ามาวัดทุกๆ 20 ปีเนี่ยมันจะเอนลง 1 นิ้ว ดังนั้นก็มีการคาดการณ์กันมาว่า อาจจะล้มในปี 2220 ถ้าเกิดว่าไม่ดูแลไม่บำรุงก็อาจจะมีโอกาสล้มได้จริงๆ
ประตูชัยพวกนี้ก็เน้นความยิ่งใหญ่อลังการอำนาจทั้งหมดเลย ประตูชัยคอนสแตนตินที่ประเทศอิตาลี ประตูชัยที่ฝรั่งเศสก็มี อาร์ชโค้งหรือว่าคานโค้งตรงนี้นะคะ มันคือตรงนี้เลย keystone เอาอิฐบล็อกคอนกรีตมาเรียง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 ปุ๊บแล้วเอาไอเนี่ย Keystone อันเนี้ยยึดน้ำหนักไว้ตรงกลาง อันนี้คืออาคารทั่วไปที่ข้างในก็คือมีคนอยู่ปกติ ไม่ใช่สถาปัตยกรรมที่แบบว่าโด่งดังอะไรมันคืออาคารทั่วไปที่มีคนใช้ชีวิตกินนอนอยู่ในอาคารนั้น เขาก็ให้ความสำคัญกับตรงนี้ ประตูชัยที่ฝรั่งเศสเขาก็ให้ความสำคัญในเรื่องของ keystone ตรงกลาง คอนสแตนตินเหมือนกันก็ให้ความสำคัญกับ keystone ตรงกลาง ถัดมาด้านประติมากรรมโรมันนะคะ จะมีลักษณะที่คล้ายๆกับกรีกเลยถ้าในเรื่องของการปั้น ส่วนใหญ่เลยที่นิยมก็จะเป็นในเรื่องของรูปนูนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สองภาพนี้ก็คือมาจากเสาทาจัน ภาพนูนก็ยังมีบนภาชนะด้วยเหมือนกัน ตามฝาผนังก็มีจิตรกรรมในสมัยโรมันเนี่ยจะมีความสมบูรณ์มากกว่ายุคกรีกกับยุคอียิปต์เขาจะมีการใส่ในเรื่องของแสงเงาเยอะขึ้นแล้วก็กายวิภาคของมนุษย์เนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากกว่า หน้าหัน ตัวก็จะเอียงตัวไม่ได้หันมาตรงๆแบบยุคอียิปต์แล้วก็ในเรื่องของแสงเงาตรงไหนที่อยู่ข้างหลัง ก็จะมีเงามืดเยอะกว่าส่วนไหนที่อยู่ข้างหน้าก็จะมีความสว่างมากกว่า เรื่องประติมากรรมแล้วก็จิตรกรรมในสมัยกรีกกับโรมันเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกันมากๆ เพราะว่าโรมันแทบจะเอาศิลปะในสมัยกรีกเนี่ยมาเลย แต่ ยังมีแนวคิดที่แตกต่างกันอยู่บ้าง เช่นกรีกเนี่ยเขามักจะนิยมความเป็นเชื่อเกี่ยวกับเทพเจ้าเป็นหลักในขณะที่โรมันเนี่ยจะนิยมในเรื่องของความเป็นจริงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองตอนนั้น ถ้าเกิดว่าเราอยากจะรู้วิถีชีวิตของคนในแต่ละยุคเนี่ยเราก็ดูในเรื่องของศิลปะได้ เพราะว่าศิลปะเนี่ยมันแทบจะสะท้อนทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตช่วงนั้น ก็หมดแล้วสำหรับ 3 ยุค 2 สมัย สมัยก่อนประวัติศาสตร์ถึงในถ้ำเลย สมัยประวัติศาสตร์สำคัญมี 3 ยุคก็คือยุคอียิปต์ยุคกรีก แล้วก็ยุคโรมันสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะแค่นี้ แล้วก็ในคลิปหน้าเนี่ยเราก็จะเอายุคอื่นๆ แล้วก็สมัยอื่นๆ มาอีกสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรสงสัยมีข้อมูลเพิ่มเติมก็พิมพ์มาบอกที่คอมเมนต์ข้างใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ